you <music> พระแม่เจ้านำไทยให้บันเจิดทรงก่อเกิดหัตถศินแผ่ภัยสารทรงเกื้อหนุนราชรัยกางเชี่ยวชาญทรงสร้างงานปลดเปลื้องทุกข์สุขทั่วกันพระเกียรติคุณแท้ซองก้องภัยจิตทรงประสิทธิ์ประสาทไทยให้สุขสันร์ทรงกรเกษมเปรมปรีนิจนิรัน์ทรงเป็นขวัญน,นิกรไทยสุขใจเอ่ย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้านายแพทย์สมคิดยืนประโคนผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสแก้วพร้อมคณะข้าราชการโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสแก้ว